สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ ที่กำลังเข้ารับชมช่องกะตองชาแนลนะครับ ก็อันดับแรกก็กราบขอโทษอีกเทื่อนึงนะครับ ที่แบบว่าห่างหายจากการลงคลิปไปนานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้องตองเป็นไมเกรนนะครับ เป็นไมเกรน ท่านผู้ชม มันจะเป็นช่วงประมาณเวลาบ่าย 3 บ่าย 3 4 โมงเย็น แล้วก็อีกเป็นประมาณตอนดึกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิป บ่มีเฮ็ดหยังนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มจะมีกลับมาอีกแล้วนะครับ มื้อนี้มีพัสดุอันนึงนะครับ ส่งมาแล้ว เป็นพัสดุของพี่ผึ้งน้อยนะครับ กับเจมส์จังเนาะ จะเป็นสั่งอีหยังบุ เดี๋ยวที่นี่ ขออนุญาตทิ้งเรานะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มสิตกแล้วนะครับพี่น้อง เพิ่นส่งมาแล้วที่นี่ เพิ่นก็ส่งที่อยู่อัน <coughs> ไปลงอยู่นครพนมพุ้นล่ะ แล้วทีนี้นั่น มันเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ก็บ่อยากเอ่ยชื่อ บ่อยากเอ่ยนะครับว่าเป็นบริษัทอะไร มันเป็นบริษัทบริษัทขนส่งหนึ่งนะครับ เพิ่นได้อันส่งของมาที่บ้านหินเหล็กไฟ ก็งงคือกันว่าสงสัยเพิ่นอาจจะแบบว่าเป็น อาจจะรีบ อาจจะรีบแบบว่าคีบปุ๊บเพิ่นอาจจะบ่ได้ตรวจสอบ บ่ได้ตรวจสอบเป็นอย่างที่แบบดีปานใดจังซี้นะพี่น้อง ทั้งๆ ที่แบบว่าพี่ผึ้งน้อยกับเจมส์จังเพิ่นก็ให้ที่อยู่ไปส่งอยู่นครพนมนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ้านพักอยู่ที่ยโสธรนะครับ เพิ่นบ่ได้อันส่งมาที่ยโสธรเนาะ ก็เฮ็ดไปส่งนครพนมพุ้นล่ะ อันปลาส้มบายผึ้งน้อยอิหยังพุ้นล่ะ ประเด็นจะเป็นสั่งอิหยังบุ สั่งทุเรียนบ่หรืออิหยังนี่ล่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่นฝากให้น้องตองไปส่งให้นะฮะ ฝากน้องตองกะตองไปส่งให้นะครับ อาจจะเป็นแนวกินนี่ล่ะมั้ง เพิ่นว่าอัน ถ้าบ่ส่งมาให้มันก็สิเน่าอิหยังจังซี้นะ ก็เลยสิได้ออกไปส่งให้นะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มสิตกแน่แล้วล่ะ แต่ก็บ่คาดว่าน่าจะบ่ตกดอกมั้ง พี่น้องอยู่ทางอื่นก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดกลับมาอีกแล้วนะฮะ โควิดก็กลับมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่ก็มันมีแต่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพิ่ม ยังไม่มีผู้ป่วยที่แบบว่าลด ยังบ่มีคนลดละอิหยัง ลดแบบ ยังมีคนเซาจังซี้นะ ก็มีแต่แบบว่าเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะเป็นทุกพื้นที่จะมีแต่พื้นที่สีแดง สีแดงทั้งหมดเลยเนาะ ก็น่าอยู่เด้ นี่แหละ เจ้ายาแก้ปวดไปด้วยไหมอ่ะ เนี่ยแต่ของปวดหัวเดี๋ยวนี้ ถ้าปวดหัวนี่มันสิยาก ยาแก้ปวดไม่กินนะครับ พกไปด้วย เพื่อปวดหัวนะครับ เดี๋ยวก็ฝนสิตกแล้วล่ะ ถ้าฝนสิตกจะอีหยังในบุ นายครับ เมื่อวานเมื่อก่อนก็บ่ตกเด้ จักบ่ได้มื้อนี้มาตก ก็นี่นะครับ ถ้าออกไปข้างนอกก็อย่าลืมแมส แมสด้วยนะครับ อันนี้คือแมสนะครับ กับไปใส่เพียงแบบว่าเฮาเข้าในห้องในห้างไปซื้อของซื้อของอีหยังซี้ก็อย่าลืมล้างเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับ ก็คือเข้าทุกครั้ง เช็ดทุกครั้ง จับอีหยังก็เช็ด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 นะครับ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็ล้างมือนะครับ ล้างมือ ถ้าพูดเลยว่าล้างมืออาบน้ำก็ได้นะครับ เพราะว่าจะเข้ารับเชื้อมาจากข้างนอกอีหยังนี่สินะครับ เดี๋ยวไปส่งของกันนะครับพี่น้อง ตุบแล้วนะครับพี่น้องครับ บ่ได้ไปจ้อย คือฝนตกแรงมากเลย เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นไหมอ่ะ ฝนตกหนักมากนะครับ ไม่ได้ไปเลย ฝนตกครับนะฮะ อาบน้ำแต่งตัวซื่อๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาออกกันใส่ชุดรับรองปกตินะฮะ แล้วก็ค่อยไปส่งพรุ่งนี้นะครับ อันนี้นะครับ พัสดุ เอาเข้าในฮ่ม ฮ่ม ฮ่ม ฮ่มให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวฝนสิสาดเดี๋ยวมันสิเปียกนะครับพี่น้องครับ ไปดูพรุ่งนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไปส่งของให้พี่เพิงนะครับว่า แต่ก็จะไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า บริษัทขนส่งเขาจะมีวิธีรับผิดชอบจังใดนะครับ เพราะว่าทางขนส่งเขาเป็นคนผิดนะครับ บ่ได้ผิดนำเฮานะครับพี่น้อง แล้วเขาจะมีความรับผิดชอบจังใดนะฮะ ตอนนี้ก็ไปกับคุณแม่นานานะครับ กับคุณพ่อโอบ
เรียกว่าพ่อ
คุณพ่อโอบ ป๊าป๊าโอบนะคะ กับคุณแม่นานา เอ้า แม่นานากับพ่อโอบเนาะ พ่อกับแม่ก็ไปนำกันตั๊วเนาะ เขาเป็นลูก
ปวดท้องขี้แล้วก็ได้ยิน
ประตูด้วย ป๊า โทรศัพท์ป๊าอยู่ไหน
มื้อนี้เพิ่นก็ชวนเฮาไปหั้นไปนี่ไง เหงาคัก
เป็นรถเลย
รถไหลซะละเนาะ
โทรศัพท์ไปได้หลังคารถ
อุ่นสาวนาริตา ไปหยอกเพิ่นว่าหั่นนี่เป็นตาซังคัก
ซังอีหลี
เป็นแขนขาเดินเป็นมัดๆ ซี้นะ เป็นตาหยิกคัก สิร้อยไปหยิกอยู่ แต่ก็หยิกบ่ได้ดอก ถ้าหยิกปุ๊บก็สิเป็นฮอยแดงแล้วเนาะ แม่ก็สิถามอีกว่า อัน ขาลูกเพิ่นไปถืกอีหยังมา มีนา สาวมีนา ตอนนี้ก็จะเริ่มเดินทางกันแล้วนะคะทุกคนค่ะ อาจจะบ่ไทยให้เบิ่งนะคะว่ามันเป็นขนส่งอะไรเดี๋ยวก็สิแบบว่าเขาสิมาอันฟ้องเขาอีกล่ะ เดี๋ยวไปส่งของเดี๋ยวก็จะมาบอกสู่ฟังนะครับว่าเพิ่นมีเขาเจ้า มีความรับผิดชอบอิหยังบ่นะครับพี่น้องครับ ก็ได้ไปส่งของให้พี่ผึ้งน้อยแล้วนะคะก็พี่น้องก็ตามนั้นล่ะก็คือ ทางบริษัทเขาไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยนะคะทั้งที่ เฮากับบริษัทผิดนะคะพี่น้อง แล้วก็อาจจะเป็นแต่ก็แม่นอยู่เพราะว่าเขาก็บ่แม่นต้นทางจังซี่นะ แต่ว่าท่านที่ก็สิรับผิดชอบกันแน่ได้ทั้งที่แบบว่า เราก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นคนที่ส่งผิดเฮาก็บ่ได้ว่าเอาส่งที่อยู่ผิดอีหยังผิดจังซี่เด้ทั้งๆที่แบบว่า ทางบริษัทคุณเองเป็นคนคีย์ข้อมูลผิดเองจังซี่นะ ก็เหนื่อยใจอยู่เด้เนาะ ก็ได้จกเงินค่า ส่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าก็ เอาเงินค่าส่งก็ไม่อยู่เพิ่งละ แล้วรวยอยู่ดอกเสียเพิ่งอโซอเซ
กระเทยทรงเฮีย
ไปเทยส่งเฮีย
กระเทยทรงเฮีย
ก็ว่าแต่ว่าส่งบุญนี่แล้วบ่เป็นส่งเฮียแล้ว
เราทรงติดทุกข์แน่เลยช่วงนี้
<laughs> แล้วขายหมดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่ม สร้างบ้านใกล้สิแล้วเราจะสิเปิด จะเพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่มื้อใดบูแต่ว่าก็จะไปอยู่นะฮะแต่ว่าก็จะสิไปบ่ไปดอก
เอาเอา
ใจนึงก็อยากไปอยู่เด้
เอาเอาเอา รถกับบ่เบิ่ง
ใจ <laughs> สู้ให้มีนะใจนึงก็อยากไปอยู่เด้ครับพี่น้องค่ะอันขึ้นบ้านใหม่พี่เพิ่งน้อยแต่ก็ย่านเราจังซี่นะเพราะว่าบ้านเรานั่นร้านเป็นบ้านขายเหล้าขายอิหยังจังซี่นะพี่น้องก็เลยแบบ บ่ก็อยากไปเพราะว่าเราอยากปรับปิ้งหลายจังซี่นะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็จะบอกว่าเป็นบริษัทสีเหลืองนะคะ
แงนเบิ่งฝ่าอีหยังเดี๋ยวนี้
อะไร
รถกี่สนอยู่เห็นบ่บ้างหั่นน่ะ เห็นบ่เห็นรถบ่
โอเค
อ้าว <laughs> ตาย
<laughs> แต่ว่าจะไม่บอกนะครับว่าเป็นบริษัทขนส่งอะไรทำไมเขาถึงไม่รับผิดชอบจะบอกแค่ว่าเป็นบริษัทสีเหลือง เท่านั้นนะคะแต่ว่าสิบบอกว่าเป็นของเอียงนะฮะ
บริษัทเบนซิน เออ
แล้วเขาจะมาฟ้องแต่ว่าเขาจะมาฟ้องข่อย แต่ว่าคุณก็น่าจะมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองอ่ะ
อ่า คุณควรที่จะรีบเติมนะครับผมต้องมีที่ไปนะเนี่ย
ก็เติมน้ำมันไปอันไปเสือไอ้ใส่ไปขายใส่ยังหรือเปล่า
ใช่ไหมครู อาจจะเป็นตัวแก้
นั่นล่ะพี่น้อง
ปวดขาแล้วล่ะอย่าพลาดทาง
แล้วก็รอดูว่าสถานีต่อไปเราจะไปไหนนะฮะ สถานีต่อไปอาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งอุ้ยหนาคือ เหล่ดีแฮะ
รุ่นเดียวกัน รถรุ่นเดียวกัน
อันนี้น้องมีนานะฮะน้องมีนา อีมีนาสกาเลยนะ
สวยไหมคะ
ดูดีขึ้นแล้วนิดนึง
หัวก็เป็นปูนๆนี่เป็นน้ำเหลืองนี่นี่
เออ แม่น้ำเหลือง
เหลือง
ไม่น่าแล้ว
นั่นแหละครับพี่น้องครับ
นะ
ไม่น่าค่ะ
ยังบ่ชินนะ
เดี๋ยวก็จะได้สิไปส่งของให้ผู้ใดอีกบุมือใดอีกบุเสียใดเขาจะอันฝากของมาส่งของอีก นายก็บ่มีก็คือบ่บอกกันที่เรียกว่าเออส่งของผู้ใดผู้นี้ว่าจะเป็นตุ่มเป็นเนาะไม่กินก็ปวดหัวไม่อีกแล้วล่ะ จมไรก็ไม่กินมาหลาย
ถ่ายโดนไว้ก็ได้
มันไม่ไทยแซ่บ
เอาล่ะนะครับพี่น้องคะคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะก็บ่มีอย่างไรแค่มาจมให้พี่น้องฟังซื่อๆว่า บริษัทขนส่งขนส่งหนึ่งก็เขาบ่ได้รับผิดชอบในการ การจัดการขนส่งของเขานะฮะก็คือเขาก็ให้เราจ่ายค่าขนส่งไปอีกครั้งหนึ่งก็คือหมู่บ้านเขาจะส่งแต่หมู่บ้านนะฮะแต่ว่า ก็มีผู้ใดฮู้มีผู้ใดอ่านเบิ่งสิเนาะก็มีคนรับมาแล้วจังซี่นะพี่น้อง ก็เลย
ก็เลย
ที่แรกว่าสิมาแต่หมู่บ้านแล้วล่ะ บัดนี้ ฝนมันตก ก็เลยบ่ได้มาจังซี่นะพี่น้องก็เลยบ่ได้มามื้อนี้แทน นะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube กระตอง Channel ให้ด้วยนะคะ
Como se llama?